สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ พื้นสนามนะครับ แข็งนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับโอ้โหเต้ยได้ม่วนได้สนุกแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ที่จังหวัดระยองและที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมมีตากล้องมาใหม่ด้วยนะครับ มาฝึกงานกับผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องน้องจะจะถ่ายรูปถูกใจแล้วหลายคนไหมเนาะนะครับ น้องมาจากภูไทยสตูดิโอนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรายังไม่เปิดหน้ากันนะครับนี่นี่นะฮะใส่เสื้อภูไทยสตูดิโอเพื่อมาเรียนรู้มาถ่ายงานให้กับผมนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขาชอบผมรักผมมากเลยครับแต่ผมก็เฮ้ยพี่มีแฟนแล้วไม่ได้ไม่ได้นะครับอ่ะอยากเห็นหน้ากันหรือยังครับเอ้าไม่ให้ดูหรอครับ <laughs> นี่นะฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวหาว่าผมโกหกเนี่ยกล้องที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับ เป็นกล้องของบอสนะครับบอสโจนะฮะเลนส์ปกตินี้ผมจะไม่ให้ใครจับเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องรักษาเท่าชีวิต แต่น้องคนนี้ก็คือเขาอยากมาเรียนรู้นะครับ จากบ่าวภูไทยสตูดิโอนะครับนี่มาเรียนรู้อ่ะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะใครจำเสียงได้ไหมถ้าจำเสียงได้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับม่วนซื่นแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้เรามาอยู่กับช่างกราฟิกนะฮะกราฟิกมือหนึ่งของสาวน้อยนะครับ นี่นะครับ คือคนนี้นะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไม่บอกนะ
โอ้ยหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
อ่าเมื่อกี้เดินมาทางไหนครับ
รักหลอกจริงหลอกเล่น โอ้
เมื่อเมื่อกี้เดินมาทางไหนครับ
รักหลอกจริงหลอกเล่นนี่นะฮะกราฟิกสวยๆคือพี่พบหรืออาพบ หรือน้าพบลุงพบพ่อพบของเรานะครับ
โอ้อย่าเรียกไปไกลเลยแค่อาก็พอ
นี่ <laughs> อาอาพบอาพบนะทำไมเขาชอบเรียกว่าอาล่ะฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยเนาะเขาเรียกตามอุ้งอิงป่ะ
ใช่
เนาะเพราะอุ้งอิงเรียกว่าอาพบนะครับ เพราะว่าอาพบเป็นน้องของ
พ่อโจ
พ่อโจ แล้วก็ก็เลยเรียกว่าต้องมีศักดิ์เป็นอาแต่จริงก็ไม่ใช่อานะเป็นพี่นะอายุเพิ่งยี่สิบต้นๆเอง
ใช่เพิ่งยี่เพิ่งเกณฑ์ทหารมา
ใช่นี่ถ้า
ปีที่แล้วเอง
ถ้าถ้าโกนหนวดออกนี่นะโอ้โหหน้าเด็กลงเลยครับ
โอปป้าเลยอ่ะ
โอป้าด้วย <laughs> นี่ฮะกราฟิกสวยๆนะครับของอาพบนะฮะจะสังเกตเนาะอันนี้พูดเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ
พี่สังเกตก็คือว่ากราฟิกของพบเนี่ยจะเข้ากับชุดใช่ไหม
จะธีมกับชุด
อ่าเนี่ยที่ผมตีตีตีความหมายออกคือตี
ส่วนมาก
คือไม่ได้อยู่ดีจะเอากราฟิกอะไรมาก็ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย คือผมผมเห็นตั้งแต่วันซ้อมมาแหละว่าเอ้ยไอ้คนนี้มันโคตรเก่งเลยว่ะอ๋อ
เพราะว่า เราจะเอากราฟิกไปกับชุดแล้วก็ให้เล่นไฟตัดเอา
อืม แล้วมันจะมีจังหวะของมันด้วยเขาเรียกว่าจังหวะไฟขาวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นเขาเรียกแฟลช
ไฟ แบบเออ
ก็ตามจังหวะ
ไม่ใช่มันมันขึ้นตามจังหวะกลองหรือว่าตามจังหวะอะไร
กดเองครับ
ต้องกดเองด้วยไม่ใช่
ใช่ครับ
ไอ้ไม่ใช่ว่าทำกราฟิกเก่งอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องรู้ด้วยว่าไอ้เพลงนั้นน่ะ จะตี
เขาร้องยังไงเขาจะตีตอนไหน
เออ เนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆจะมาทำกราฟิกได้ง่าย ๆ นะ และเนี่ยครับทุกคนนี่ผมจะบอกว่าอุปกรณ์ของสาวน้อยนะฮะนี่นะครับ Apple เลยนะครับ Apple ด้วยนะครับ นี่ครับดูข้างหลังอ่ะแบบว่าโอ้โหใช้ Apple เลยเหรอพอมาดูข้างหน้านะครับ พอมาดูข้างหน้าแตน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 นี่นะฮะ ติดฟิล์มรอยแตกครับทุกคน
มันเป็น
ติดฟิล์มรอยแตก
กราฟิกกราฟิก
เออ มันเป็นกราฟิกรอยแตกนะฮะ ซึ่งคณะไหนไม่มีแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่ นี่ เป็นติดฟิล์มรอยแตกนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ว่าอู้
พี่ก็เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็น แต่อีกสักพักหนึ่งมันจะขึ้นเป็นแบบยังไงอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ที่ไอ้ที่ถ้าภาพสมัยก่อนอ่ะเป็นภาพจอสีไอ้ภาพเลยนะ
ว่า อะไร
ภาพไม่มีสัญญาณอ่ะ
อ๋อเป็นเส้นเส้นเหรอเหรอ
เส้นๆอ่ะ เรียกอะไรนะ เออ
bar bar color bar
เออนั่นไอ้แบบนั้นไอ้ color bar อย่างนั้นอ่ะเออขึ้นอย่างนั้นอ่ะนี่อีกสักครบนะฮะ ก็คือ นี่น้องน้องชักกล้องอย่ามาวัดแถวนี้นะพี่ไม่เปิดหน้าน้องนะ <laughs> นี่นะโอ้ยโอ้ยน้องชายผมมาแล้วครับ
นี่ผมไม่ได้แข่ง
น้องชายผม น้องชายผมวันนี้น้องน้องเบนซ์วันน้องเบนซ์ว่าวันนี้จัดวันนี้เต็มร้อยป่ะ
เต็มร้อยครับเต็มร้อยทุกวันครับ
เต็มร้อยนะ เต็มร้อยไม่ใช่หมายความว่า ได้ลุยเต็มร้อย วันนี้ลุยเต็มร้อยนะ
ครับ
จะหมูจะจ่าก็วันนี้เลยนะ เมื่อกี้เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปน้องไปนะคนดูเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
น้อยจัง
หลอกหลอกสองหมื่นห้าเออสองหมื่นห้าแล้วขึ้นเรื่อยๆถ่ายถ่ายพี่อะไรนะพี่พี่อะไรนะพี่เกมใช่ไหม
โอ้ย
เล่นเลยครับ
คุณนายดึงสายแลนวะ
พี่เกมใช่ป่ะ ใช่พี่เกมไหมช่างไฟที่มา train เราอะพี่อะไรนะ
ใช่ครับพี่เกม
พี่เกมเท่าไหร่รู้ป่ะ หนึ่งแสน
เท่าไหร่ โอ้
หนึ่งแสนเกมสองหมื่นห้า ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสเรื่องยอดวิว <laughs> มาดูกันทางนี้กันบ้างอาภพ ยังไม่คุยกับอาภพเสร็จเลยเนี่ย ก็คือกราฟิกจะขึ้นตามสีชุดแดนเซอร์แล้วก็ตามอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็ปกติมันต้องขึ้นรูปศิลปินด้วยไม่ใช่เหรอ
ขึ้น คือ
อย่าอย่าแก้ตัวนะอย่าแก้ตัวนะ
ทำเผื่อ ไม่ครับ ผมทำเผื่อถ้าปกติปีที่แล้วเคยทำศิลปินที่ขึ้นหลาย ๆ คน บางทีวันนี้คนนี้ไม่มา
อ่า
มันจะเป็นความสงสัยว่า อ้าวทำไมขึ้นมาร้องสามคนในรูปมีสี่คน ใครเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าอย่างนี้เราก็เล่นกราฟิกให้เขาดูกราฟิกไปเลย เพราะว่า ศิลปินออกมาเห็นหน้าเวทีแล้วเขาก็จะประกาศชื่อบอกอยู่แล้ว
อ่าแต่ว่ากราฟิกก็ขึ้นอีกแบบหนึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเพลงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ตามจริงขึ้นสี่คนเนี่ย
มันก็จะมีบางทีเขาก็ลาป่วยอะไรพวกนี้ไง
ใช่อันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนี่คือคำพูด
เผื่อเผื่อที่ว่าคนอื่นมาร้องแทน
ใช่ เลยขึ้นได้เฉพาะศิลปินแบบ
ที่ขึ้นประจำ
คนเดียว
ศิลปินเดี่ยวที่ขึ้นประจำอย่างโชว์อ๋อมแอมก็จะมีโชว์สู่สายใยโชว์วัดศิวดลอย่างนี้
ใช่ อ่า อ่าอ่านี่แหละครับทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าอาภพขี้เกียจทำกราฟิกนะครับ
แต่แต่คนที่ไม่มีก็ ไม่ต้องน้อยใจนะครับ มันก็มีในเครื่องแหละ แต่ยังไม่ได้ขึ้น เพราะว่าบางวันก็เปลี่ยนนักร้องอยู่ช่วงนี้
ใช่ใช่เนาะมันมันนักร้องเราป่วยเยอะนะครับไม่ใช่นักร้องเราขาดไปไหนนะคือป่วยนะครับ
ใช่
นี่ อันนี้นี่ผมจะถามมานานแล้ว ผมจะถามว่าคุณขี้เกียจตัดรูปใช่ไหมผมจะถามคำนี้
ไม่ขี้เกียจครับ
อ๋อนะครับ เพราะว่าการตัดรูปแต่ละคนนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานะฮะ ใช้เวลาในการตัดรายละเอียด
ตัดแล้วต้องมา retouch มาทำให้เข้ากับพิกเซลของจออีก
ใช่ เพราะว่าจอเราไม่ใช่จอขนาดไซส์ปกติ มันเป็นไซส์สี่ต่อสาม
แล้วก็ อย่างสีของจอพวกนี้มันต้องปรับ เพราะว่าสีจอไม่เหมือนสีในทีวีหรือสีในกล้อง มันจะมีค่าสีของมันอีก อาร์ จี บี
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
คือรู้สึกว่ารอบนี้อาพบคุยกับผมเป็นวิชาการมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่กันสองคนนะจะไม่วิชาการ
เราจะไม่ไม่ได้อะไรเลยครับ เราจะไม่มีสาระ
<laughs> จะไม่มีสาระอะไรเลยนะช่างช่างภาพช่างภาพบ่าวบูไทยว่าไงครับ โอเคนะ ภาพสวยไหมไหนขอดูหน่อย
เอา
แต่ภาพเดี่ยวปะพูดได้พูดได้ แต่ไม่เห็นหน้า
อ้าว
มีภาพเดี่ยววะภาพคนภาพอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ภาพวิวมากกว่า
ไม่มี
ไปถ่ายภาพนี่หน่อยดิอ่าเขาทำงานอ่ะ
ยังไม่ดีเหรอ
เนี่ยเนี่ยไม่ให้ข้างหน้าเนี่ยพวกคอนวอยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะลงเพจนะ เอาหลังอารมณ์นะเอาหลังอารมณ์นะ
ไอ้พ่อโจอย่างนี้เหรอ ไอ้พ่อโจเหรอ
ฮะ
ไอ้พ่อโจ
เออ
พ่อโจยืนอยู่
อุ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย เดี๋ยวค่อยไปถ่ายวันหลัง อ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่บอกนะว่าช่างภาพผู้ช่วยผมเป็นใครนะครับ ก็เก็บไว้เป็นความลับนะครับ ขอบคุณน้องมากนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีครับ